แล้วก็เลยเถิดมาถึงเรื่องไก่ KFC ได้ไงวะต้องขออภัยนะไม่ได้ KFC ต้องเข้าแล้วปะ <laughs> บอกชื่อไปก็คือไก่ทอด Delivery เนี่ยนะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันต่างกันมันอยู่ที่ว่าคุณไปกินไก่คืออาหารเหมือนกันแต่อาหารนั้นมันถูกจัดวางไว้ที่ประเทศอะไรมันอยู่ถูกจัดวางไว้ในสถานที่ไหน ถ้าเกิดส้มตำมันไปอยู่ในร้านดังบนห้างสิอย่างเป็นห้างอะไรก็ช่างในเมืองไทยมันอาจจะตกตอนนี้มันอาจจะจานละ80แต่ถ้าเรามากินเดี๋ยวดูมากินแถวแถวบ้านโค้ชดิ ครกละ30อยู่เลย ยังครกละ30แล้วได้เต็มจานเลยนะก็มีเจ้าประจำอยู่อย่างที่โค้ชจะทุกคนที่ติดตาม Facebook ก็จะรู้ว่าเป็นเจ้าป้าที่อยู่ตรง ซอยพระลือนะคะซอย3นะ นั่นแหละ ก็กินประจำนะร้านกาแฟก็น้องติ๊กนะคะ Delivery เนี่ยชื่อเขาเข้าแก๊ปเข้าฟู้ดแล้วเนี่ยก็ชงอร่อยนะคะก็ยัง35อยู่เลย เห็นไหมแต่ว่ามันถ้าเป็นกาแฟแบรนด์คุณไปกินอ่ะคุณก็รู้ใช่ไหมอย่างชื่อดังนะคะกาแฟชื่อดังบนห้างก็100กว่านะแก้วหนึ่ง เนาะ คุณรู้ใช่ไหม กาแฟชื่อดังยี่ห้อหนึ่งอ่ะ100กว่า นะคะแต่ละเมนูก็100กว่า200อย่างเงี้ยคือมันอยู่ที่ว่าจริงๆก็กาแฟสดเหมือนกันเพียงแต่ว่าเมล็ดพันธุ์มันอาจจะของเขาเป็นเมล็ดพันธุ์มาจากแอฟริกาเลยอะไรก็ว่าไปนะ แต่ไอ กาแฟสดที่เรากินแก้วละ35เนี่ยมันก็อาจจะเป็นกาแฟไทยอยู่บนดอยเนี่ยนะเราปลูกกันที่เชียงใหม่เชียงรายแค่นั้นเองนะแล้วเมื่อลงมานะคะเพราะว่ามันขายเพราะว่าคนพื้นที่ขายไง นะ สินค้าคล้ายๆกัน แต่ถ้าเกิดมันผ่านพ่อค้าคนกลางมันไปวางอยู่ในร้าน ที่เขาลงทุนแต่งร้าน built-in ไปประมาณแบบ หลายๆล้านหลายๆหลักแสน ค่ากาแฟของคุณแก้วต่อแก้วมันย่อมแพงกว่าอยู่แล้วจริงๆมันก็คือกาแฟเหมือนกันเพียงแต่ว่าเมล็ดพันธุ์ของมันอะคือแล้วแต่คุณจะเลือกคือเมล็ดพันธุ์กาแฟมันก็เหมือน พืชผักสวนครัวนะ ถ้าเปรียบเทียบเหมือน เขาเรียกอะไรนะเหมือนพริกอะมีหลายสายพันธุ์พริกสดที่เราตำกินกับส้มตำหรือพริกที่เรามาทำอาหารเนี่ยนะพริกสดพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าพริกอะไรก็ช่างถ้ามันเป็นสายพันธุ์ที่แบบมาจากนู่นจากนี่ก็เหมือนผลไม้เหมือนกันพืชผักผลไม้เหมือนกันถ้ามันมีสายพันธุ์มาจากที่อื่นที่ไม่ใช่คนไทยปลูกกันเนี่ยมันก็จะแพงนะเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าแต่ถามว่ามันใช่ผลิตภัณฑ์เดียวกันไหมมันก็เป็นพริกเหมือนกันเพียงแต่มันเป็นคนพริกคนละสายพันธุ์เท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าเรากินพริกขี้หนูสวนแบบตามบ้านๆที่บ้านใครก็ปลูกบ้านใครก็มี นะ ฉี่ไปมันยังขึ้นเลยรดใส่กระถางเนี่ยมันก็ขึ้นมันก็ยังโตเลยใบกะเพราโหระพาอะไรพวกเนี้ยตะไคร้ข่าอะไรพวกเนี้ยก็คือถูกค่ะถ้ามันเพราะว่าเราปลูกเองได้ นะแต่ถ้ามันไปวางในซูเปอร์มาร์เก็ตระดับ5ดาวอย่าง รู้นะ ที่เป็นโลโก้สีส้มสีเหลืองอะ ในห้างที่แบบว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ว่ามีคนต่างชาติไปเดินช็อปอะนะตามทุกๆห้างอันนี้ไม่เอ่ยชื่อคุณน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอะ มันจะอีกราคาหนึ่งข่าตะไคร้อะมันจะอีกราคาหนึ่ง เหมือนอยู่ร้านสะดวกซื้อที่เราเห็นเนี่ยทุกวันนี้นะคะที่โลโก้สีเขียวเนี่ย เราไปซื้อพืชผัก สวนครัวในนั้นสิ มันก็ราคาแตกต่างจากตลาดสดแต่จริงๆเป็นสินค้าเดียวกัน แต่มันผ่านพ่อค้าคนกลางมานะคะแล้วมันก็ไปบวกกับ ค่าขนส่ง ค่าเดินทางเพราะฉะนั้นราคาจึงต่างกันมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะไปเลือกกินแบบไหนคนที่ฉลาดก็จะเลือกกินตามตลาดสดเพราะมันได้ถูกแล้วก็ได้สดจากสวนเหมือนกันเพียงแต่นั้นก็ต้องขนส่งมาแต่คนมันไว้ให้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปเดินตลาดสด นะแล้วพอกลางคืนเนี่ยอยากจะทำอะไรกินมันอาจจะไม่มีไงคุณก็ต้องเสียค่าเขาเรียกว่าอะไรเสียค่าโง่ตรงนั้นแหละให้เขานะโดยการไปช็อปพวกซูเปอร์มาร์เก็ตพวกนี้ตอนกลางคืนแล้วคุณก็ไปได้สินค้าพวกนี้มาในราคาที่แพงกว่าปกติ นั่นเองนะเราคุยเรื่องความรักแล้วมันก็เลยเถิดมาเรื่องนี้ได้ไงวะ นะคะโอเคเรื่องความรักก็เลยมีนิดเดียวเลยเนาะ แถมท้ายให้หน่อยเนาะ กี่คลิปแล้วเดี๋ยวขอดูก่อน ก็คือว่า ความรักนะคุณต้องอาศัยความเข้าใจหลังจากที่คุณคบหาดูใจกันแล้วนะความรักของคุณอย่างที่เคยพูดไปหลายคลิปว่ามันไม่ได้อยู่คงทนนะคะความเข้าใจต่างหากที่มันจะอยู่แล้วก็จะพาชีวิตคู่ของคุณไปได้